รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสารธรรมนำสมัยที่จะช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมาฝากกันต่อค่ะ
โดยช่วงแรกของรายการพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนเจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็นจังหวัดเชียงรายก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วนะคะไปติดตามกันเลยค่ะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
อยากจะหาสื่อของเซเว่นที่ได้ทำมาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่พระอาจารย์ก็ใช้บ่อยๆ ในหลายๆสื่อ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่า หนึ่งสื่อที่เราเคยได้เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรแฝงอยู่ข้างใน มุมมองในการมองโลกกับมองชีวิตอันนี้สำคัญเนาะ หลายคนมักจะบอกว่าไปทำเรื่องนั้นไร้สาระไปดูละครไม่เห็นจะได้เรื่องอะไรไปทำเรื่องนี้ทำไมมันถึงเสียเวลาจริงๆแล้วมุมมองที่เรามองสิ่งต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ย มันเกิดจากใจของเราเองต่างหากที่ไม่มีคุณภาพที่จะมองเห็นสิ่งที่ดี เราเลยรู้สึกแบบนั้นจริงไหมแต่เมื่อไหร่ที่แบบเรามีแว่นขยายที่มันมีคุณภาพอะเนาะ อ่าก็เรียกว่ากล้องที่ส่องออกไปที่มันดีเนาะต่อให้ละครก่อนหน้านี้ที่เราดูว่าเอ้ยมันตบมันตีมันไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง แต่ถ้าเรามองดูจริงๆ เขาอุตส่าห์แสดงให้เห็นเนาะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วลงเอยมันเป็นแบบนั้น ท้ายที่สุดแล้วเราควรทำหรือเราไม่ควรทำ เราก็จะได้ได้สาระจากสิ่งที่เรามองเห็น นะขออนุญาตเปิดเรื่องนี้ให้เราได้ดู เป็นเด็กสาวที่พิการเนาะแต่ว่าตัวเองก็ยังคงเรียนหนังสืออยู่ ในวันหนึ่งที่พ่อป่วยเนี่ยสิ่งที่เด็กคนนี้คิดได้อย่างเดียวก็คือ ต้องทำอะไรสักอย่าง นะเธอเลยตัดสินใจที่จะเลิกเรียนหนังสือ แล้วก็พยายามไปหางานเนาะ เพื่อที่จะได้เงินมา รักษาพ่อของเธอ นะในขณะที่แบบไปสมัครงานนะก็ไม่มีใครที่จะเปิดโอกาส นะให้เธอได้ทำเนาะ วันหนึ่งในขณะที่กำลังจะเดินกลับบ้านก็ไปเจอใบสมัครอย่างที่เห็นเนี่ยเนาะ เชิญแข่งขันวิ่งมาราธอน นะเอาเข้าจริงๆเนาะอย่าว่าแต่วิ่งเลยแค่เดินแข่งเท่ากับคนปกติเนี่ย มันก็แทบจะหมดโอกาสเนาะผู้หญิงคนนี้ให้สัมภาษณ์ไงรู้ไหมเขาบอกเป็นโอกาสเดียวที่ผ่านมา ขอลองทำดูก่อน นะ ในขณะที่เธอกำลังเข้าแข่งขันสังเกตดูดีๆเนาะ มีแต่สายตาที่มองเธอด้วยความเหยียดหยามแต่สิ่งที่เธอมองไปข้างหน้าคือความตั้งมั่นเนาะ ตรวจสอบแล้วว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดี นะแล้วก็ไม่สนใจ สายตาหรือคำใครนะที่จะมาบั่นทอนศรัทธาในตัวเอง ในบางครั้งที่เราพยายามทำหลายๆเรื่อง แล้วบางคนอาจจะมองว่าแบบ โง่นะทำไปทำไมก็ไม่รู้ มันไม่ได้เกิดประโยชน์ นะ อย่าเพิ่งไปโทษเขาเนาะ ถ้าวันหนึ่งเขาพูดแล้วเราเกิดรู้สึกแบบนั้น นะแต่สิ่งที่เราควรทำคือกลับมามองตัวเองต่างหาก นะว่าเราได้ลงมือทำ ด้วยความตั้งใจแล้วก็ภาคเพียรหรือยัง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะที่เขาจะชนะ ท้ายที่สุดเราลุกขึ้นมานะ เหตุก็เพราะแรงผลักดันเนาะที่รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนั้น เพื่อใคร บอกว่าทุกคนในวันนั้นไม่มีใคร เข้าเส้นชัยก่อนเนาะ เพราะทุกคนตั้งใจที่จะรอให้ผู้หญิงคนนี้ ได้เข้าเส้นชัย คนแรก ปรากฏว่า พ่อของน้องคนนี้ได้รับการรักษาเนาะเพราะว่าหนึ่งในผู้ที่ เข้ามาแข่งขันด้วยเป็นคุณหมอ นะแค่นั้นไม่พอยังมีคนที่โอนเงินแล้วก็ช่วยเหลือน้องเขาจำนวนมากเลย นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโฆษณาที่ทาง เซเว่นได้ทำนะสิ่งที่เราดูเนี่ยมันไม่ใช่ความสงสารเนาะ แต่มันเป็นความนับถือ มันเป็นบารมีที่เด็กคนนี้ได้สร้างขึ้นมา คำว่าบารมีไม่ใช่อำนาจเนาะแต่มันคือสิ่งที่ทำจนคนรู้สึกนับถือเรา จริงๆแล้วมีหลายเรื่องเนาะที่พระอาจารย์ไปค้นมาบางเรื่องก็ไม่ไม่เคยได้ดูเหมือนกันเนาะ นะแต่ส่วนใหญ่ของทาง ซี พี เนี่ยจะทำสื่อเกี่ยวกับเรื่องของครู นะซึ่งถ้าเรามองว่าฉันไม่ใช่ครูเราอาจจะไม่ได้ ซึมซับกับสิ่งต่างๆที่เขาพยายามสื่อสารก็ได้นะลองไปเปิดดูเนาะเมื่อวานพระอาจารย์ได้มีโอกาสนั่งดูหลายสื่อนะแล้วก็พูดง่ายๆมันก็กระทบใจ นะกระทบใจอย่างที่หนึ่งบอกเออมันมีครูอย่างนี้ในโลกใบนี้ด้วยนะกระทบใจอย่างที่สองคือ เราก็มีสถานะที่เป็นครู นะซึ่งทุกคนที่อยู่ในนี้ก็เป็นครูเนาะไม่ว่าเราจะเป็นครูในฐานะที่เป็นพ่อแม่เราอาจจะเป็นครูด้วยการพูดจาทำอะไรสักอย่าง มีเพื่อนใช่ไหมมีผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีใครต่อใครทำตามเรา นะเพราะฉะนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นครูเนาะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นครูที่ดีหรือไม่ดีกับผู้คนต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตของเรา นะอ่ะมาดูเรื่องนี้
ไม่ไปโรงเรียนหรอ
อ่ะเรามาดูซิว่าที่เราดู กับสิ่งที่พระอาจารย์จะสื่อสารเนาะมันมีอะไรเพิ่มมากไหม
แล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไร สุธี จำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
ก็เห็นใจครูแกนะ แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน นั่นดี
เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนน่ะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบนี้สงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวอะน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
อันนี้คือแพทเทิร์นของมนุษย์ก๊อปปี้เนาะมันจะมีวิธีคิดคล้ายๆกัน นะมันแต่มันจะมีมนุษย์บางคนเนี่ยที่มันคิดได้แล้วก็คิดเป็น
ครับ แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละ
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผม ผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้ เอาเป็นว่า แม่ สักครู่นะครับ
แม่ของคุณครูเนี่ยเป็นโรค เขาเรียกความจำเสื่อมขั้นรุนแรงเนาะ ขั้นรุนแรงเพราะฉะนั้น เพียงเสี้ยววินาทีก็จะไม่รู้แล้วว่าตัวเองกำลังทำอะไร
แม่ แม่ แม่
จะไปไหนเนี่ย
แม่
จะไหม ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
เป็นอะไร
แม่จอด
อะไรอะลูก
ยาย จะไปไหนครับ
ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรสักนิดมันก็จะกลายเป็นกระแส ใช่ไหมพอมีกระแสปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งอาจจะเห็นอีกแบบนี้ซึ่ง ก็ไม่ได้ผิด แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันแตกต่าง นะหลายๆคนหลายๆครั้งเนี่ยมีสื่อมวลชนมาถามนะประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย พระอาจารย์บอกว่า ถ้าเอาตอบแบบดูดีเนาะก็คือมันแล้วแต่มุมมองซึ่งไม่มีใครผิด แต่ถ้าตอบแบบคนที่คิดเป็นเนาะ มันจะมีส่วนหนึ่งเนี่ย ที่มนุษย์ผู้ประเสริฐ ควรจะดำเนินนะควรจะดำรงในการดำเนินชีวิต เดี๋ยวดูตัวอย่างที่คุณครูใหญ่ได้ตอบ
แม่ของครูประจักษ์ เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียน ต้องการครูประจักษ์ไปสอน แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่ ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่ คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันมาครับ
ถ้าครูใหญ่เนาะทำหน้าที่เพื่อแค่ให้มันผ่านๆท้ายที่สุดแล้วอาจจะต้องยอมทำตามผู้ปกครองทั้งหมดใช่ไหมด้วยการไล่ครูออกไปเนาะ แต่ครูใหญ่เป็นผู้ที่สามารถพูดแล้วนำไปสู่การดึงสติเนาะ นะดึงสติให้คนได้เห็นถูกให้คนได้มีมุมมองต่างๆที่มันถูกต้องนะ ที่มันผิดแปลกออกไป เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าท้ายที่สุดเราไม่มีใครลงชื่อเลยเนาะเพราะทุกคนก็เห็นถูกตาม ผู้หญิงคนนี้ลืมทุกอย่างที่ตัวเองได้ทำนะมีเพียงภาพจำอย่างเดียวเท่านั้นคือห้วงเวลาดีๆที่ตัวเองได้อยู่กับลูก ถามว่าต้องผูกพันหรือรักมากขนาดไหน ที่ต่อให้แบบโลกของความจำแบบนี้เนาะมันเกิดขึ้นมามันก็ทำให้เธอไม่ลืมมันนะ งั้นลอง ปฏิบัติกับตัวเอง อาจจะเริ่มจากพรุ่งนี้ก็ได้เนาะลองดูซิว่าทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยเรามัวแต่ สาละวน กับรูปแบบการดำเนินชีวิตเดิมๆหรือเปล่า นะสำคัญที่สุดคือเมื่อตื่นขึ้นมาตรวจสอบใจสักนิดเนาะว่าเออมันรู้สึกแบบไหนบ้าง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะออกไปทำอะไรเนาะ ไม่ได้หมายถึงต้องออกไปนอกบ้านเนาะ อยากจะจัดครัวอยากจะทำนู่นทำนี่ คือรู้สึกอยากออกมาใช้ชีวิตอ่ะ นั่นหมายถึงว่าช่วงนั้น เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าละนะแต่เมื่อไหร่ที่เราลืมตารู้สึกเซ็งไม่อยากทำไม่อยากไปไม่อยากเจอใคร นะแสดงว่าช่วงนั้นเราเริ่มใช้ชีวิตแบบผิดปกติแล้วนะ มันเลยทำให้พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเราเลยรู้สึกไม่สนุกกับชีวิตของตัวเองอ่าลองไปเปรียบดูก่อนนะอันนี้คือเช้าที่ตื่นขึ้นมา อันที่สองลองดูซิว่ามุมมองต่างๆที่เราได้เห็นเนี่ย มันยังคงเป็นแบบเดิมไหม นะเราสร้างข้อแม้มากจนเกินไปหรือเปล่าเราพยายามตั้งเงื่อนไขว่ามันเป็นแบบนี้ฉันถึงทำไม่ได้ แล้วมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขอยู่เท่าเดิม นะซึ่งถ้าเราเห็นปุ๊บมาแล้วไอ้ตัวข้อแม้ที่เราเป็นผู้ที่ตั้ง และมีสติรู้เท่าทันเนาะตัดเงื่อนไขต่างๆลงเราจะรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันสุขเพิ่มเนาะ โดยที่จริงๆอาจจะไม่ต้องมีของมีเงิน หรือมีใครอยู่ข้างๆก็ได้ แค่ตัดข้อแม้ที่เราเป็นผู้ที่สร้างเนาะแล้วมันทำให้ชีวิตมันยุ่งยากแค่เนี้ย นะอันที่สามลองดูซิว่า แค่ใช้ชีวิตเพื่อตนเองเนี่ย มันไม่พอนะ มันจะเป็นความสุขจากการขวนขวายความอยากได้หรือการพยายามที่จะหาอะไรสักอย่าง นะลองเปลี่ยนเนาะลองให้อะไรดูบ้างเนาะ เราอาจจะเคยได้ยินเขาบอกว่าเวลาเราจะช่วยเหลือใครเนี่ยอย่าเบียดเบียนตัวเอง ไม่ใช้คำนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าบางทีคำว่าเบียดเบียนตัวเองเนี่ยมันมีเยอะมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เราช่วยอะไรใครมาเลยไม่ได้สักอย่าง จริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าเบียดเบียนไม่มีคำว่าเสียสละเพราะเมื่อไหร่ที่เราพร้อมที่จะให้สักอย่างเนาะ คำพวกนี้มันจะไม่มีเลยเนาะ มันจะเป็นเพียงแต่การบริหารกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้เขาด้วยความสุขใจ นะหลายๆอย่างที่เราเคยได้ฟังมาเนี่ยบางทีเราเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนาะ ยกขึ้นมาเป็นประโยคแล้วบอกอันนี้เห็นไหมเขาบอกปุ๊บอย่ามาโทษฉันเนาะ ฉันกำลังทำตามที่เขาบอกเขาสอน ซึ่งมันต้องเจอทางสายกลางที่มันกำลังดีบวกกับหัวใจที่เราตอนแรกบอกแล้วใช่ไหมหัวใจที่กรุณาเราจะรู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่ใช้ชีวิตธรรมดาเราไม่ต้องรวยไม่ต้องมีอำนาจไม่ต้องมีชื่อเสียงไม่ต้องมีอะไรมากก็ได้ แค่ทำให้ทุกอย่างที่ออกไปจากตนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังส่งสัญญาณให้เรื่องดีๆเกิดขึ้น รอบตัวของเรานะ
หวังว่าหลักธรรมที่ได้รับจะช่วยดับความทุกข์ร้อนของเราท่านกันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัฒน์วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่จะมาชวนทุกคนทุกท่านให้รู้จักมิตรแท้มิตรเทียมซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นลองไปตั้งใจสดับรับฟังกันเลยนะคะ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาพูดในเรื่องของ มิตรแท้มิตรเทียมเนาะ คำว่ามิตรแท้มิตรเทียมก็หมายถึงว่าคนที่เราเข้าไปคบหาสมาคมนั่นเอง ก็หรืออาจจะเรียกว่าเพื่อนนั่นเอง ในที่นี้ให้ความหมายว่าเป็นมิตรก็แล้วกันเนาะ มิตรมีอยู่สองประการนั่นก็คือ มิตรเทียมถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของมิตรเทียม ลักษณะของมิตรเทียมคือยังไงเราจะ เอาอะไรมาเทียบได้ลักษณะของมิตรเทียมข้อแรกก็คือลักษณะเป็นคนปอกลอก อ่า เอาให้มาก เห็นแก่ตัวเสียให้น้อยที่สุดอันนี้เรียกว่าปอกลอกอ่าเห็นแก่ตัวนั่นเอง ลักษณะที่สองก็คือดีแต่พูด อ่าพูดดีให้กับตัวเอง ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดอ่าเรื่องตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเอามาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอนาคตยังไม่มาถึงก็อ้างโน่นอ้างนี่คือดีแต่พูดเพื่อให้ตัวเองเด่นแล้วก็ข้อด้อยของคนอื่น ข้อต่อไปของมิตรเทียมก็คือเป็นคนหัวประจบ อ่า หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทา อ่านี่เรียกว่าคน ปอกลอกอันสุดท้ายก็คือ ลักษณะของมิตรเทียมก็คือ แนะนำไปทางฉิบหายไปในทางเสื่อม เช่นชวนไปดื่มสุราของมึนเมาสิ่งเสพติดต่างๆชวนกันไปดูการละเล่น ฟ้อนรำอะไรต่างๆกลางค่ำกลางคืนก็อันตรายที่เราได้เห็น และอันสุดท้ายก็คือ ชวนกัน ไปเล่นการพนันเดี๋ยวนี้การพนันออนไลน์ที่เราทราบนะนะทุกวันนี้อันนี้ก็คือในฝั่งที่เป็นมิตรเทียมที่เราไม่ควรจะเข้าไปคบหาอีกฝั่งหนึ่งก็คือมิตรแท้ที่เราควรเข้าไปคบหาเพื่อความเจริญของชีวิตของพวกเรานั่นก็คือข้อแรกเลยมีอุปการะต่อเรา ชักชวนเราไปในทางที่เจริญไม่แนะนำไปทางที่เสื่อมนะ อันที่สองก็คือ รักใคร่ มีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกัน อันต่อไปก็คือ แนะนำประโยชน์นะให้เราประโยชน์อันที่จะเป็น ในทางที่ชักชวนในทางที่ไปในทางที่เจริญไม่เสื่อมนั่นเองคือข้อเหล่านี้เรียกว่ามิตรแท้ที่เราควรจะคบหาสมาคม ในในปัจจุบันนี้คะเขากันไปแล้วก็เลือกกันแล้วกันนะว่าอยู่ในข่ายไหนที่เราควรจะคบและไม่คบเพื่อความสุขความเจริญของเรานั่นเองอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าได้ให้ ความหมายและข้อที่ควรพิจารณาสำหรับการคบเพื่อนนั่นเอง
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้เสมอมา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องกล่าวคำอำลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ